เอาละครับมาดูกันอีกคู่นะฮะนี่คือนักมวยจีนนะฮะหรือคนจีนนะครับกังฟูจีนมาท้าสู้นักมวยไทยอีกคนแล้วนะครับโดยที่ ท้าเลยประมาณว่าถ้านักมวยไทยแพ้เนี่ยจะปลดป้ายสำนักนะฮะ เพราะว่าในประเทศจีนนี่มีการไปปลุกกระแสนะครับว่ามวยไทยนี่เป็นมวยโชว์นะครับผม นี่ฮะนี่ก็คือโฉมหน้าของเสื้อแดงครับที่มาท้าชก ไทยนะฮะ แหมดูแล้วไม่ธรรมดานะครับ ดูเหมือนน่าจะมีฝีมือนะฮะ อ่ะนี่หัวหน้าค่ายถามนะใครจะเป็นคนลงนวมนะฮะ อ่ะเรียกเสี่ยวเมานะฮะ นี่บอกว่า แสดงบอกว่านี่อายุน้อยหรือไปว่าอายุ สิบหก สิบเจ็ด ปีเอง นะถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนนะไม่จริงจังนะครับแหม น่าจะมีการกลับคำเล็กน้อยนะครับ อ่ะให้ใส่เฮดเกียร์ด้วยนะฮะ พากย์โดยโค้ชเชนะครับให้เสียงภาษาไทยโดยโค้ชเชนะฝากกดติดตามกดไลค์กันด้วยกดแชร์กันด้วยนะจ๊ะ นะครับผมมีทั้งช่อง YouTube ช่อง Facebook แล้วก็นี่ฮะในช่อง TikTok ครับอ่ะถึงเวลาครับเสื้อแดงหนุ่มจีนนะขอเรียกว่า อาเสี่ยวแดงนะครับเจอกับน้องนักมวยไทยในกางเกงน้ำเงินนะฮะ ดำน้ำเงินนะครับ อ่ะ เสี่ยวแดงครับเสี่ยวแดงเจอกับน้องกางเกงน้ำเงิน ไปครับหมัดหนึ่งสองครับไปก่อนครับทักทายด้วยหมัดหนึ่งสองครับแหมหน้าหงายเลยทีเดียวเสี่ยวแดงยังไม่ยอมเสี่ยวแดงเดินเข้าหาครับหมัดหนึ่งสองครับเข้ามาคล่อมไปหน่อยครับจังหวะวงในแหมฉุกละหุกเหลือเกินคลุกกันเหลือเกินฮะ เอาไหมครับสั่งจังหวะกันไหมจังหวะนี้พยายามจะถีบแหมไม่ชัดเจนไม่ออกฮะ ยังไม่กล้าออกยึกยึกยักยักเข้าไปโอ้ยโดนขวาสูงครับเข้าเต็มหน้าเลยโอ้ย ยังไหวอยู่ฮะกรรมการยังไม่นับนะครับ จังหวะนี้เข้าหนึ่งสองครับแล้วเตะลำตัวครับยังไงครับโอ้ยโดนเตะเข้าเต็มจมูกเลยฮะ เกึ่งปากกุงจมูกโอ้ยร้องเลยหรือเปล่า ถึงกับร้องไห้เลยหรือเปล่าจังหวะนี้ครับ โอ้ไหวไหมฮะ น้ำตาเล็ดเลยฮะโอ้ย แหม่ อ่านี่นี่นี่ก็ให้ใส่เฮดเกียร์ครับเพื่อความปลอดภัยนะอ่าก็ก็ก็ช่วยปกป้องนะครับแหมมาท้าสู้ถึงที่นะฮะใส่อุปกรณ์ซะเต็มเหนียวเลยนะโอ้โห ไหวไหมไหวไหมไหวหรือเปล่า สู้ไหวหรือเปล่านะถามดูครับ แหมโอ้เลือดกำเดาออกครับ อือหือ อ่ะว่ากันไหมครับครั้งที่สองครับ อ่ะหมัดหนึ่งสองครับน้องกางเกงดำครับหมัดหนึ่งสองสามสี่ครับทางเสี่ยวแดงพยายามที่จะ ส่วนมาโอ้ไม่ไหวครับ เมื่อนักชกนี่หยุดการต่อสู้นี่กรรมการต้องเข้ามาห้ามนะครับ ก็นี่โอ้นี่นี่เขาชมนะฮะเขาชมว่าน้องคนนี้เนี่ยก็เก่งมากแล้วนะครับกล้าที่จะมาสู้นะฮะ แหม เป็นไงล่ะครับนะฮะ ไปกล่าวหาว่ามวยไทยเป็นมวยโชว์นะฮะนี่ขนาดว่าไม่ใช้ศอกไม่ใช้เข่านะครับยังขนาดนี้เลยนะครับโอ้โห แหมหวังว่าคงจะรู้ซึ้งนะฮะถึงฤทธิ์เดชนะครับของนักมวยไทยนะฮะ ว่าเขาฝึกกันจริงๆนะฝึกเพื่อต่อสู้จริงนะครับไม่ใช่มวยโชว์นะฮะ เนี่ยขอจับมือครับแหมบอกแล้วว่ายอมครับผมไม่ต่อยแล้วนะครับ เอาละขอให้ยอมจริงนะฮะ ยังจะมีอีกหรือเปล่าไม่รู้นะครับอ่ะก็จากกันด้วยดีนะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผมสวัสดีครับ